งี้ครับในกรณีครับที่ต้นไม้ครับหรือกิ่งไม้ครับ หล่นทับครับรถของเราครับใครรับผิดชอบครับ ในส่วนของความรับผิดชอบครับต้องดูก่อนครับว่าเกิดจากอะไรครับเช่นสภาพแปรปรวนครับ เป็นเหตุสุดวิสัยครับที่มันหล่นทับลงมาครับแบบนี้ครับเราไม่สามารถที่จะไปโทษใครเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดจากความประมาทครับของทางเจ้าของเองครับ มีความเสี่ยงครับที่ทำให้รถของเราครับ เกิด ความเสียหายแบบนี้ครับเราก็สามารถครับ หาคนรับผิดชอบได้เช่นไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงหรือเจ้าของต้นไม้ครับ ทีนี้ในส่วนของตัวประกันนะครับที่สามารถจะเปิดเคลมได้ครับให้เขาดูแลได้จะเป็นประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นครับ ที่จะให้ความคุ้มครองครับ แต่ก็ไม่แน่ครับสำหรับประเภท2บวก3บวกครับ ลองสอบถามครับเจ้าหน้าที่ดูก่อนครับว่า ของตัวกรณีครับ ต้นไม้หล่นทับครับเขาให้ความรับผิดชอบพิเศษเพิ่มเติมหรือไม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับบางบริษัทครับก็มีแพ็กเกจครับที่ คุ้มครองในส่วนของ กรณีครับกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ครับหล่นทับลงมาครับ อย่างไรครับก็ เวลาครับ จะไปจอดครับลองดูเช็คดูดีๆครับถ้าเราจะจอดใต้ต้นไม้ครับว่ามันปลอดภัยหรือไม่ครับหรือว่าเช็คสภาพอากาศครับก่อนที่เราจะเดินทางครับสุดท้ายครับติดประกันรถไว้ครับอย่างน้อยครับเขาก็จะได้ช่วยดูแลในด้านอื่นๆครับถึงจะไม่ได้ดูแลในเรื่อง ต้นไม้ซะทีเดียวครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ